กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพาลุยกันที่เกม หนูแห่งโชคลาภนั่นเองนะผู้ชมนะหรือว่า PG Soft อยู่ค่าย PG Soft นั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ แปดพัน นะครับแต่ว่าเอาจริงๆผมเล่นไม่ถึง แปดพัน นะผมจะตีไปทั้งหมดประมาณสัก สองพัน อะจะได้เหลือ หกพัน เพราะว่าถ้าอันนี้อันนี้อันนี้คือในในกรณีที่มันไม่ได้นะเราจะไม่สู้ต่อนะครับเราจะที่จะหยุดพักเหลือแค่นี้นะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับคนที่มาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา คือวันนี้ก็จะเปลี่ยนแนวมุมมองมากนะผู้ชมนะเพราะว่าเราทำวัว สาวถ้ำ สาวคาวบอย แล้วก็ค็อกเทลมาส่วนมากแล้วนะผู้ชมนะหนูเราก็ห่างหายไปนานแล้วนะผู้ชมนะผมก็จะกลับมาทำน้องหนูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของ Fortune Tiger หรือว่าเสือแห่งโชคลาภนั่นเองนะผู้ชมนะป่ะวันนี้ก็ลุยกันที่น้องหนูเลยผู้ชมสิบรอบครับเหมือนเดิมขอ bet สิบนะ สไตล์ผม สิบรอบคือหมุนธรรมดาครับไม่ต้องรีบอุ้ยโอ้ไปกดเทอร์โบตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย คือปล่อยเลยเชื่อผมปล่อย ปล่อยไปอย่างเงี้ยคือสไตล์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากครับ ไป ที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรมครับที่ร่วมทำร่วมกันมานะเบ็ดยี่ครับ ห้าสิบรอบไปเลย เทอร์โบครับ ต้องไปเทอร์โบ มันถึงจะเร็วทันใจนะทุกคนนะ บอกแล้วสู้เต็มที่คือ สองพัน นะน้องหนู พ่อไม่สู้เยอะนะครับวันนี้ อืม ต้องมีสักครั้งเลยวะที่มันออกมายังนิ่งอยู่นะเขายังนิ่งอยู่อุ้ยสวยดิ อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยสวยจริงนะตัวนี้สวยมาก สวยมากจริงๆ เก้าร้อยเลยนะ อุ้ย ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าได้อยู่ มันต้องได้มากกว่านั้นดิ เราเล่นเต็มที่คือ สองพัน ใช่ป่ะผมหวังกำไรแค่ สองพัน พอคลิปเนี้ย จริง ผมหวังกำไรแค่ สองพัน ไม่ได้เอาเยอะ แต่ต้องการให้มันโดดตอนเนี้ย อืม ร้อยยี่สิบ มาเร็วดิลูกมาเร็วๆหน่อย กูขอล่ะ <laughs> ยังนิ่งอยู่เว้ยจะร้อยรอบแล้วเอ้ย โหไม่มา ไม่จะร้อยรอบอีกแล้วนะ ยังไม่พีคอีกอะทุกคน มาสวย มาแล้ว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  โอ้ยส้มเหรอ โอ้ยส้มจริงๆด้วย โอ้ไอ้หมอย ทุเรศมากอ่ะ ไม่โดด ถ้าโดดปุ๊บมันจะวุบลงไปต่ำเลยนะผู้ชมนะมันจะดูออกแบบดูออกดูแบบดูง่ายๆเลยอ่ะ นี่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 มาละนี่เห็นไหมมันจะลงต่ำกว่าครับ ไม่เอาไม่เอา สวย ตัวนี้ก็ได้โอ้โหไม่มา ตัวนี้แหละ โอ้ไม่มา โอ้ตัวนี้เหรอโอ้สวยสวย โอ้ตัวนี้เหรอเหมียว เออตัวนี้แหละ โอ้ย คุณสิบหกร้อยเหรอโอ้ยหกสิบบาทเองอะนะ อะไรอ่ะรอตั้งนาน หกสิบบาทเอง ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเบ็ดสามสิบแล้วผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว <coughs> เริ่มจะมีน้ำโหแล้ว จริง เริ่มจะมีน้ำโหแล้วมา ตายเป็นตายมา ยี่ทุเรศมากอะ ทุเรศจริงๆกูบอกเลย ผมยังไม่ขาดทุนนะตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะผมยังได้กำไรอยู่ด้วยแต่มันน้อยมากครับ สวย พันไหมเนี่ย ถ้าพันกูคุ้มนะแบบเนี้ยคุ้มกว่าเข้าอีกเก้าร้อยเกือบพัน ไม่มา สามร้อยโอ้โห มันแตกคือแตกเยอะแตกแตกแตกหนักจริงนะผู้ชมนะถ้ามันได้เข้านะครับ กูสู้กูได้กำไรอยู่กูสู้ดิห้าสิบรอบมามึงจะถึงไหนถึงกันเลยว่าวันนี้มาดิ มา โอ้ต่อแค่นี้เหรอ โอ้โหคุณนึกว่าจะเยอะ บักหอกเอ้ยหกร้อยมาก็เอาวะ คือต้องมีสักรอบนึงอะผมว่าผมถึงจะคุ้มนะ ถ้ามองในภาพรวมแล้วอะ ต้องมีโดดอีกสักรอบนึงให้ผมอะ ยังนิ่งอยู่นะ มึงยังจะนิ่งอีกเหรอ ฮะ ชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ เนี่ยอันนี้เก้าร้อย มานี้เนี่ยเอ้ยพันสองอุ้ยถ้าอยู่พันสอง แต่ไม่โดดเลยนี่ดิ คือเริ่มจะไม่ค่อยดีละแต่ถ้าได้กำไรถึงพันห้าผมหยุดเลยนะคลิปเนี้ย ได้กำไรพันห้าผมหยุดเลย ขออีกทีเดียวพอ มาไม่เต็มสูบว่ะ สวยพันสองครับ อุ้ยหยุดดิครับรออะไรนะครับหยุดดิฮะหยุดดิฮะกำไรพันเก้าฮะหยุดดิฮะหยุดสิครับ หยุดดิครับกำไรพันเก้า <laughs> โอ้ยกว่ามึงจะมาได้เนาะไอไอไอสับปะดง <laughs> ก็โอเคเลยนะผู้ชมนะย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับผู้ชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับก็เอาสนุกสนุกนะผู้ชมนะหอมปากหอมคอนะครับก็นานเหมือนกันเก้า แปดนาทีเลยนะกว่าจะมาได้นะครับไอ้หลักพันถึงสองพันเนี่ยลุ้นจริงๆนะผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมโอ้มือไปโดนสเปคบาย